หนุกไหมเนี่ยฮะ
นก แต่นกไม่เข้าเล่นสูงสูงอ่ะ
เล่นสูงไม่ได้
ทำไม
พ่อบอกว่าไม่ให้เล่นสูงมันอันตราย
ทำไมต้องพ่อ
เมื่อคืนฟังไอ้นี่มา
ฟังอะไรอีก
ชีทเรดิโอ
อะไรคือชีเรดิโอ
โอ้โหพูดเลยแจ่มแมวมากต้องลองไปฟัง
แจ่มแมวเป็นยังไง
แจ่มแจ่มกว่าแมวอะ
อะไรคือแจ่มแมว
แจ่มกว่าโตโตแมวแมวอีก
โตโตแมวแมวแคทเรดิโอนะ
แจ่มกว่าแคทอีก อืม
แล้วมาคืออะไร
มันคือ วิทยุที่ เท่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร
อ๋อไม่ใช่เพชรบุรีเหรอ
อืม โหเกินเพชรบุรีอีกนี่ไปไกลแล้ว
อ่า
อืม
ไปเล่นตรงนู้นกันไหม
โหโตอย่างเนี้ย
โตแล้วไปเล่นเป็นเพื่อนหน่อย
อ๋อไป อืม
เร็ว
รถไฟ หนุกไหมเนี่ย
ตัวหนักอ่ะ ทำให้มันเท่ากันได้ไหมอะ
เอาเท่ากันเหรอ
อ๋อ ก็ช่วยยืนหน่อยดิ ขาไม่ถึง
ตามนี่อ่ะ
เอาอีกแล้ว ตลกวะเนี่ย
จะเอาเท่ากันเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้ดิ ถ้าเราชอบอ่ะ
ไม่หนุกเลย
โหเธอมันก็ไม่เท่ากันแล้วดิเธอยืนหน่อย
อ่ะ เมื่อยแล้วอะ กินข้าวไหม
กินที่ไหน
เดี๋ยวค่อยไปหาเอา
หิวแล้วเหรอ
อืมร้อนด้วย
ไปไปกัน
ลุกนะลุกนะ เดี๋ยวไม่เท่ากัน
<laughs>
ลุกพร้อมกันดิ
เดี๋ยวมันไม่เท่ากัน
วันก่อนนั่งรถเมล์เว้ย
อือฮึ
แม่งทำไมผู้ชายต้องลุกให้ผู้หญิงนั่งเลยวะ
ไม่รู้ดิมันเป็น common sense มั้ง
ไม่ใช่หน้าที่นะเว้ย
ก็มันไม่ใช่หน้าที่ไงมันเป็น common sense
คือยังไงวะ
ก็มันเป็นอะไรที่คนเราควรคิดได้อยู่แล้วอ่ะเพราะว่าผู้หญิงก็อ่อนแอผู้ชายแข็งแรง
ทำไมต้องคิดว่าเพศตัวเองอ่อนแอด้วย
เอ้าก็ดูจากมวลกล้ามเนื้ออะไรลักษณะขนาดตัวมันก็ เห็นได้ปะ
มันไม่เกี่ยวจริงๆคิดดูนะเว้ย ผู้หญิงแม่ง เดินช้อปปิ้งทั้งวันทำได้ ถ้ายืนบนรถเมล์แป๊บเดียวทำไม่ได้
ถ้าคิดว่ามันยุ่งยากมากขนาดนั้นก็ยืนแม่งทั้งคู่เลยไหม
เอาดิ ไม่ต้องเอาไม่ต้องใส่ที่นั่งด้วยอ่ะ
อืมจะได้เท่ากัน
เออคนขับก็ยืนยืนขับแม่งเลย
เออ
คนขับผู้หญิงด้วยให้มันยืน
อืม
เออ
ยืนแม่งทุกคน
เป่ารถเมล์ผู้ชายให้มันยืนเออ
เออเออ กินไป ต้องพูดอะไรแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำแป๊บนะ
เออเดี๋ยวเราตรงนี้
มันมีแต่ป้าถูห้องน้ำผู้ชายวะ ไม่เคยมีลุงถูห้องน้ำผู้หญิงเลย
ทำไมอ่ะมีความหมายอะไรแอบแฝงวะเนี่ยทะลึ่ง
เปล่าแค่สงสัยเฉย
แล้ว หรือว่าจริงๆแล้วเธออยากเห็นกันแน่
บ้าใครกันแน่ที่ทะลึ่งนะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ แล้วไม่คิดว่าป้าเขาอยากจะเห็นอะไรของเราบ้างเหรอ
จะบ้าเหรอใครเขาจะอยากเห็นวะ
อ้าวคิดดู ทีผู้ชายเข้าห้องน้ำผู้หญิงแม่งด่าชิบหายเลยพอผู้หญิงเข้าห้องน้ำผู้ชายไม่มีใครว่าอะไร
มันคงเพราะว่าผู้ชายดูมีเจตนาไม่ดีมั้ง
ไม่ดียังไงวะ
ก็ผู้ชายส่วนใหญ่ใช่ไหมเขาจะคิดแต่เรื่องลามกกันอะ
ไม่ทุกคน
ก็บอกไงว่าส่วนใหญ่
ไม่ทุกคนนะ
งั้นหนังโป๊เขาจะมีไว้ให้ใครดูกันวะ
ผู้หญิงก็ดูไม่มีใครบอกกันเอง
แล้วใครเขาจะมานั่งบอกอ่ะ
ใช่แล้วใครจะมานั่งบอก
เออ
ผู้หญิงมันก็ลามกเหมือนกันหมดนั่นแหละ ถึงได้บอกไง ว่าไม่มีลุง ถูห้องน้ำผู้หญิง
แล้วแต่เลยละกันไม่คุยแล้ว
โอ้ย
เป็นไงเมื่อยปะเดี๋ยวเรานวดให้ หายเมื่อยไหม
ไม่
นะเมื่อยตรงไหนเดี๋ยวนวดให้
ขา แขนด้วยแขนด้วย ไหล่ก็เมื่อยเนี่ย
ไม่ใช่และ ของแค่เนี้ยเมื่อยอะไรวะ
ที่จริงก็เมื่อยแค่ไหล่แหละ
นี่ไงนวดให้ หายเมื่อยไหม อาบน้ำแล้วเหรอ เป็นไรอ่ะ
ไหนว่าไม่เคยมีอะไรกับใครไง
ก็ไม่มีไงไม่เคย
โกหก
โกหกอะไรอ่ะก็เคยเล่าให้ฟังแล้วไงว่าไม่เคยมีอะไรกับใครเธอก็รู้
ไม่จริงอ่ะถ้าเคยมีอะไรกับใครก็บอกดิไม่ใช่มาโกหก
ไม่ได้โกหก
แล้วทำไมไม่มีเลือดอ่ะ ถ้าเป็นครั้งแรกก็ต้องมีเลือดดิแต่ไม่มีคืออะไร
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันไม่มีแต่เราไม่เคยมีอะไรกับใครจริงๆนะเว้ย
แล้วมันจะไม่มีเลือดได้ยังไง
อยากได้นะใช่ไหมเลือดอ่ะมากรีดเอาไปเลยดิ แค่แต่เรื่องนี้ใช่ปะ เมื่อคืนมันมีความหมายอะไรบ้างอ่ะ จะให้มันพังเพราะเรื่องนี้ใช่ปะ
อย่าเปลี่ยนเรื่อง
ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องเว้ยแต่เราไม่เคยมีอะไรกับใครจริง
แล้วมันจริงไหมล่ะ
ๆมันก็ไม่จริงไงไม่เคยมีอะไรกับใครจริง
อธิบายมาดิทำไมไม่มีเลือดอ่ะ
ๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันไม่มี ถ้าสนใจแค่เรื่องเนี้ย แล้วพูดอะไรไปก็ไม่เชื่อจะถามทำไมวะ
ขอโทษ เราขอโทษ เราเชื่อแล้วว่าเธอพูดจริงอ่ะ ขอโทษที่ไปยึดติดกับอะไรโง่ๆแบบนั้น
ทำไมถึงต้องสนใจเรื่องเลือดมากขนาดนั้นวะ
ใครๆก็รู้ว่าถ้ามีเลือดอะแปลว่าเป็นครั้งแรก แล้วเธอก็บอกเองว่าไม่ได้มีอะไรกับใคร
สรุปคือแคร์แค่ว่าจะได้ครั้งแรกของเราหรือเปล่างั้นเหรอ
ไม่ใช่เรานึกว่าเธอโกหกไงเราก็เลยโมโห
แล้วทำไมตอนนี้ถึงเชื่อแล้วอะ
เรามาคิดๆดูแล้วอ่ะเราว่ามันไม่จำเป็นก็ได้มั้ง
ทำไมต้อง แคร์เรื่องครั้งแรกของผู้หญิงอะคะในเมื่อผู้ชายไม่เห็นจะมีใครสนใจเลย
เราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญ ขอโทษ ดีกันนะ ดีหน่อย ดีหน่อย ยิ้มหน่อย มาใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวก็โดนเขาด่าหรอกไปจี้ตูดเขาอะ
ด่าก็ด่าไปดิ
จะรีบอะไรกันนะก็หนาวอะ
ก็ไฟเขียวมันแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็ติดนานอีกอะ
ไฟเขียวมันมีแป๊บเดียวเองถ้าจะทันมันก็ทันถ้ารีบไปยังไงก็ไม่ทันอยู่ดีป่าวะ
จี้เข้าไปเถอะ
รีบนักมาขับเองเลยไหม
โกรธเขาอยู่เหรอ อย่าโกรธเขาเลยนะ ดีกันดีกัน
ก็รีบมากไม่ใช่เหรอจะไปไหนก็ไปดิ
ก็รีบมาอยู่ด้วยกันนี่ไง หายงอนนะ ดีกันดีกัน ยิ้มนิดนึง
โอ้ยเส้นอะไร
ยิ้มได้เหอะ หายงอนได้แล้ว ยิ้มได้ยิ้มได้
ถุงยางอะ
หมดอ่ะค่อยกินยาคุมก็ได้
เฮ้ย ไปซื้อมาก่อน
ขี้เกียจอะกินยาคุมเอาดิ
มินิมาร์ทอยู่แค่ข้างล่างเองลงไปซื้อดิ
เธอก็ลงไปซื้อดิ
ผู้หญิงซื้อแล้วมันน่าเกลียดอ่ะ
น่าเกลียดตรงไหนวะ
ก็มันเป็นหน้าที่ผู้ชายไง
ใครบอกว่าใช้ก็ใช้ด้วยกันอะ
ก็บอกแล้วไงว่าผู้หญิงซื้อแล้วมันน่าเกลียด
น่าเกลียดตรงไหน ใครซื้อแม่งก็เหมือนกันอะ
ก็ปกติเธอเป็นคนซื้อวันนี้เธอก็ไปซื้อดิวะ
ปกติเราซื้องั้นวันนี้เธอก็ไปซื้อบ้างดิ
ผู้หญิงไปซื้อคนเขามองไม่ดี
นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว ใครจะมองอย่างนั้นวะ
มันก็ยังมีคนคิดอย่างนั้นอยู่เปล่าวะ
เดี๋ยวนี้เขาเสมอภาคกันแล้วไม่รู้เหรอ ใครจะว่าอะไร
ก็ปกติเธอเป็นคนซื้อเธอก็ไปซื้อดิก็ทำเหมือนที่ทำปกติก็จบแล้วปะ
ก็ปกติเราไปซื้อไง วันนี้เธอก็ลงไปซื้อมั่งดิ
ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อเว้ย
อับดุลเอ้ย เอ้ย ใกล้จบยัง ใกล้จบแล้ว แมงอะไรเครียดเครียด แม่งเอ้ยวิชานี้ยากชิบหาย
เอาผ้าไปตากดิ เราซักแล้วเธอต้องตากปะวะ
ปกติก็ทำเองไม่ใช่เหรอวันนี้เป็นไรอ่ะมันไม่มา
ทำไมชอบล้อเรื่องเมนวะตลกมากปะ
เอ้าเป็นไรอยู่ดีมาเหวี่ยง
จะให้เราทำคนเดียวแล้วมันจะแฟร์เหรอวะ
เอ้าหน้าที่มึงมึงก็ทำไปดิ
แต่มันมีเสื้อผ้ามึงด้วยไงจะให้กูทำคนเดียวเหรอ
งานบ้านผู้หญิงก็ทำไม่ใช่เหรอ
แต่กูก็ต้องทำงานนอกบ้านไงแล้วทำไมงานบ้านมึงไม่ช่วยมั่งอะ ถ้างานบ้านเป็นของผู้หญิงงานนอกบ้านเป็นของผู้ชายกูทำงานนอกบ้านเหมือนกันมึงก็ควรจะช่วยปะวะ
ถ้ามึงเลิกโวยวายแล้วไปทำนะแม่งเสร็จนานแล้ว
ถ้ากูไม่พูดกูต้องทำคนเดียวตลอดใช่ไหมไหนว่ายุคนี้มันเท่าเทียมกันไงวะ
ผู้ชายดูแลผู้หญิงผู้หญิงอย่างมึงก็ทำงานแบบนี้ไปดิโวยวายเพื่ออะไร เรื่องเล็กอ่ะมึงอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่